โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผมBASKERSERนะครับโอเคก็ก่อนจะกดก่อนที่จะไปดูคลิปก่อนที่จะไปแต่งรถนะครับก็ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์เอ้ยกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมไอ้เหี้ยกูพูดรัวพูดรวนหมดแล้วนะท่าน <laughs> โอเคนะครับเออเขาเซลฟี่ห่าอะไรนักหนาวะ นี่คนดังเหรอเว้ย เฮ้ยนายเป็นคนดังเหรอทำไมนิ่งๆเฮ้ยไอ้ที่นิ่งชิบหาย แป๊บนึง นิ่งอย่างงี้ อย่างนี้มันต้องจับนะครับจับมัดแม่งเลยสัส มัดก่อนแล้วโกโอเค อ้าวเฮีย ปล่อยปล่อยปล่อยอืมไอ้สัส ไอ้เชีย มอดนี้โคตรเกรียนโอเคผมก็วันนี้เราจะมาแต่งเป็นเอ่อ MSX นี่ครับเป็นของ Honda หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมเป็น Honda MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมก็ประมาณนี้นะ แล้วหนึ่งเดี๋ยวปรับมุมมองก่อน โอเคนี่ครับ อ่าก็จะเป็นคันสีนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งเครื่องแต่งสีกันนะครับโอเค ภายมาดูภายรอบๆเครื่องนะครับว่ามีอะไรบ้างครับผมก็อันนี้จะเป็นล้อเออเป็นล้อเดิมนะครับผมนะครับมันรู้สึกว่าจะเป็น ยางสนามหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นยางแบบแต่งนะครับเพราะว่ายางรถเนี่ยโอเค นะครับผมว่าไม่มีลายยางเลย นะครับแล้วก็ จะเป็นเอ่อ ฝาครอบเครื่องนะครับเอ่อแต่งมาแล้วก็จะเป็นโครงถักนะครับเออตรงนี้นะเขาว่าเหมือนของดูคาติประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็เฮ้ยไอ้สัตว์ชิโร่เฮ้ยเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นไอ้สัตว์มีมีหม้อน้ำด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยว่าเจ๋งอ่ะ นี่ครับใส่หม้อน้ำด้วยนะครับอันนี้ก็ จะเป็นพวกน็อตตรงนี้เป็นน็อตอ่า น็อตไทเทนี่ครับผมแล้วก็ข้างบนแถวๆนี้ก็จะเป็นน็อตทองหมดเลยนะครับผม โอเค เป็นปั๊ม Brembo นี่ครับผมทั้งเอ่อดิสหน้าแล้วก็ดิสหลังนะครับดิสหน้าก็ดิสหลังเลยโอเคนะครับผม ก็จะเป็นโช้คอ่าโช้คแก๊สนะครับไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรเหมือนกันนะครับผม อะไรวะ <laughs> ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับมันกลับนะตัวหนังสือมันกลับ โอเคนี่ครับก็มี พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับผมก็ เนียนใช้ได้นะครับแล้วก็จะใส่ชิวหน้าอันนี้แบบว่า แต่งมาเรียบร้อยนะครับผมโอเค เป็นอันนี้จะใส่ท้ายสั้นนะครับผมนะฮะ ป้ายทะเบียนจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นหนึ่งกกเชียงใหม่สองสี่ศูนย์ห้านะครับผม <laughs> โอ้โห อันนี้ก็อันนี้ไอ้อันเกียร์แต่งนะเว้ยเนี่ยอันนี้มันต้องซื้อแยกไอ้เหี้ยแพงจริงๆถ้าแบบ เงินจริงๆนี่แบบหมดไป เอ่อหลายหมื่นแล้วเนี่ยนะนะครับผม นะครับ รู้สึกว่าโซ่แม่งไม่มองมันโซ่มันมองไม่เห็นนะฮะ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลองไปแต่งรถกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปจะไปที่อู่กันเนี่ยครับผม นี่ครับอู่ที่เราจะไปแต่งนี่ครับเป็นอู่อันนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะรีบๆไปเนี่ยครับทำเวลาหน่อย <laughs> อ๋อ ยกหน้าเรียงโอเค ครับยกหน้าเรียงโอ้โหชน <laughs> เฮ้ยชนไปหนึ่งคนขอโทษด้วยนะ โอเคครับ ผ่าไฟดงไฟแดงแม่งหมดอ่ะ โอเคเดี๋ยวสายเป็นสายหมอบแป๊บหนึ่งครับผม <laughs> มาดูมุมมองแบบ first person นะครับบุคคลที่หนึ่งเออ เอาครับผมเอาแล้วครับยกหน้าเรียงฮะตอนนี้ โอ้โห โอ้ยอุ้ยไอสัตว์ <laughs> โอ้เกิดอาการอาการชนท้ายนะครับผม อืมดีไฟหน้าผมไม่เป็นไรโหรถหม้อปูน ไอสัตว์ <laughs> ขี่หนีเลยน่ะโอ้โหโอเค อ่ะผมยกหน้าเรียงรอบตัดด้วย อ๋อตะกี้รอบตัดนะครับตอนยกหน้าเรียง โอเค เดี๋ยวเราจะมาแบบว่ามาเป็นสายมุดนี่ครับผม ขอเป็นสายมุดหน่อยครับอ๋อเอาไอ้เหี้ย <laughs> มุดโคตรกากไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยจะโชว์เทพสักหน่อย <laughs> โอ้อุตส่าห์จะโชว์เทพเพิ่งไปชนอีกนะครับ ออน อะไรครับผมยกหน้าเรียงนี่ฮะ เด็กแว้นตัวจริงนะครับผม เออ เออก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม ออน <laughs> เหี้ย เพราะว่าลืมกดกระดิ่งนะครับเอ้ยอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพราะว่าอันนี้ไป ผมจะไลฟ์ส่งไลฟ์สดจะได้แจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆมาก็จะได้ทันคงทันเขาเลยครับผม โอเคผมก็นี่ครับอันนี้เป็นตัวลงทับนะเว้ยชิสุวาเดอร์เนี่ยครับผม วาดอวาเดอร์หรือวาดอวาดอไม่รู้ <laughs> โอเคอันนี้เป็นอาร์โมโอเค แต่งไปครับผม Engine เอ่อเลเวลซี อันนี้จะเป็นป้ายทะเบียนนี่ครับ อันนี้จะเป็นของแม็ก ซึ่ง เราไม่เอาอยู่แล้วเว้ย ครับเพราะว่ามันจะลง <laughs> เออเราไม่เอาอยู่แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราผมจะข้ามแม็กไปแล้วกันนะฮะ อันนี้จะเป็นไฟซีนอนเนี่ยผมจัดไปหนึ่งดอกนะครับอันนี้จะเป็น มาเรื่องของสีแล้วเนี่ยนี่ครับผม สีที่เราจะแต่งอาจจะเป็นสีอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ดูก่อนนะครับ yellow สีขาวนี่ครับเฮ้ยสีขาวมันเฟี้ยวฟ้าวเข้ากับเสื้อกับรองเท้าเรามากเลยว่ะ แต่มันจะกลมกลืนไปละ yellow สีม่วงครับผม ไอ้ม่วงก็มาว่ะเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยสัตว์แจ่ม เฮ้ยม่วงมันแจ่มมากเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ย สุดยอดว่ะแป๊บนึง มีน้ำเงินนะครับ เอ่อ นี่ก็คือสีฟ้านะครับ เฮ้ยสีเขียวไอสัตว์แจ่มว่ะ ม่วงกับสีเขียวนี่อะไรแจ่มกว่ากันวะ ผมว่าสีเขียวน่าจะเฟียวฟ้ามะพร้าวเผานะครับโอเค เอาอ่า lime green นี่ครับผมเลมอนนี่ครับ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเนาะ มีเขียวอันนี้นะครับ เอ่อมีเขียวแบบสองแบบอะไอสัตว์ <laughs> แบบนี้นะครับแล้วก็แบบนี้นะครับ โอเคผมเอาเป็นสีเขียวอ่อนแล้วกันนะครับผมอ๋อ โอเคก็จะดูแบบ เออสวย smart smart หน่อยโอเค โอเคอันนี้จะเป็นเบรกนะครับเอาเป็นเบรกสนามครับเบรกแต่ง เบรกนักแข่งนั่นเอง <laughs> ไม่รู้ว่าแต่เหี้ยอะไรฮะแม่งอะไรก็ไม่รู้ทีครับ โอเคอันนี้เป็นเทอร์โบนะครับผมจัดไปหนึ่งพันดอลเอาครบหมดแล้วเหรอวะโอ้โหไวเกิน นี่ครับผมรถเรานี่ครับที่แต่งมานี่ครับ โหมาว่ะมาว่ะ โอ้โห เฟียวฟ้าวมะพร้าวเผามากครับผม เอา โอ้โหเฮียล้มเลย ผมว่าสีเขียวนี้มันยังไม่เฟียวฟ้าวเท่าไหร่ ลองสีเขียวอีกแบบหนึ่งนะครับว่าจะ สวยก่อนหรือเปล่านะครับลองดูดิ โอเค เขาอู่มากี่รอบแล้วเนี่ยไอ้สัส โอเคผมก็เดี๋ยวผมจะเอาเป็นสีเขียวอ่า lime lemon green นี่ครับผม ลิมี่ลิมอนลิมี่อะไรไม่รู้ <laughs> โอเคเดี๋ยวออกจากอู่กันนะครับ โอเค อ่าสีนี้มันจะเฟี้ยวกว่านะครับมันจะเหมือนว่าสีเขียวสะท้อนแสงโอเค อ๋อโอเค โอ้โหโอเคครับผม เดี๋ยวออกไปยกล้อหาทะเลเล่นกันดีกว่า เฮ้ย โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ลองลองแม่งโดนไอ้สัตว์ สิบแปดบวกอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่ขับรถนะครับโอเค ขอทางหน่อยครับอ่าโอเค โอ้ยเกือบตาย ไอ้นี่ไม่ได้ดูแผนที่ โอ้ my god โอ้ my อ่าสายมุดครับผมสายมุดเอาเอาอ่ะเอาอ่ะ สายมุดสายมุดอืมมุดทุกที่ที่มุดได้ <laughs> มุดหน่อยโอ้โห <laughs> มุดทีนี่ต่ำชนต้นไม้เลยนะครับผม คนเยอะมากเอาไอ้เหี้ยชนคน <laughs> คนเยอะมากเลยครับผม โอ้นชนไปดิ เฮ้ย <laughs> โอ้โหรถเรานี่แบบว่าเป็นรอยแล้วเนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำมันดีๆเดี๋ยวอืม หาอะไรทำก่อนนะครับ หาอะไร เออเอาใครดีวะ ไอ้เฮียนี้แม่งหล่อว่ะไอ้สัตว์มึงเจอกูจับ มานี่มานี่มานี่ เอา อ๋อ มันจะต่อยเราอ่ะ เอ้า อย่ากระทืบมันเธอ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 มานี่ก่อน อ้าวชิบหายกระทืบ โอ้โหโอ้โหกระทืบ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดิวะเมาส์กูก็รวนชิบหาย อ่า อ้าว ไอ้นี่ก็ได้วะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราผูกติดกับมัดไอ้ติด <laughs> มัดติดกับรถนะครับผมโอเค เขามีแต่แบบนะเกวียนหรือวัวนะฮะคว้างลากอันนี้เอาเป็น เอ็ม นะครับลากคนแล้วกัน <laughs> การทรมานคนขั้นสุดยอดเนี่ย อ่า โอ้โห แม่งล้มอีกแล้วสัตว์โอ้โหเร็วขึ้นรีบขึ้นมา ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรทรมานเลือดเลือดนี่ สาดเต็มถนนเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ย What the fuck ก็ได้ ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โหหลุดไปแล้วครับผมหลุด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 เขาตาย เหี้ยหลุดเลย โห ทรมานมากนะครับผมโหตายเลยอ่ะเอาสัตว์เชี่ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองรถกันนะครับเดี๋ยวไปทางนี้ก็ได้อ่าโอเค จะได้ใกล้ๆหน่อยนะครับ เอาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ทำไมมันแม่ง โอ้โหล่วงอีกละเหี้ย โอเคเดี๋ยวเรามาเป็นสายมุดต่อครับผม อืม สายมุดสายมุดสายมุดโอเค มุดอ่า ยกล้อไอ้ยกหน้าหน่อย โอเคสำหรับใครที่อยากให้ลงรถลงบนรถอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวลองแบบว่า แข่งดูครับผมสายหมอบสายหมอบโอเค ตอนนี้เกียร์สามนี่ครับ ร้อยสิบนะครับผม เอ็ม เอ็ก นี่เอาจริงๆนะเว้ยวิ่งแม่งประมาณร้อยกว่าๆไอ้เหี้ย นะครับเฮ้ยร้อยสามมาว่ะ ร้อยสี่มาครับผมเกียร์ห้า เกียร์ห้าก็มา โอ้ร้อยร้อยห้าถึงเปล่า ไอ้เหี้ยตะกี้ร้อยสี่เก้าเนี่ยครับ โอ้โหทางมันโค้งไง ตะกี้ทางมันโค้งเนี่ยครับ ลงเนินนี่ได้เลย โอเคตอนนี้ ผมว่าถึงร้อยห้าแน่นอนประมาณร้อยห้าเนี่ยครับผม ประมาณนี้นะโอเค เฮ้ยไอสัตว์ แหวะแหวะแหวะเข้าป่าอีกแล้วเนี่ยวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า อ๋อเดี๋ยวเรามาลุยป่าลุยเขาอันนี้ครับ ไปแล้ว <laughs> โอ้โห บุกป่าบุกเขา ออนโอ้โห รักป่ารักเขารักเราบ้างไหมเนี่ย เนี่ย โหแม่งโคตรได้นะครับผม เดี๋ยวเราลาดไปตรงนี้กันนะครับผม ไปแล้ว let's go โอ้โห เหิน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  ออนเฮ้ยน้ำไอสัตว์น้ำอือ อือขึ้น ไอเชี่ยขึ้นมาดีเลย โอ้โห อ่าช่างบัสในตำนานไอ้เหี้ย รถรถรถอีกล่องก็มา มาครับผม อ่ามาแข่งกัน โอ้โห เมื่อกี้เลี้ยวแบบได้สุดยอดมาก ตรงไหนวะตรงนี้เหรอโอเค จัดไปอย่าให้เสียนะฮะประมาณสามรอบก็พอแล้ว อ่าเป็นมอเตอร์ไซค์เข้านี่ครับ โอเค จัดไป ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ มาครับผม ไอ้เอ็กก็มาไอ้เหี้ยคันสีเดียวกูด้วย <laughs> มาว่ะมาว่ะไปครับผม burn burn ก่อนออกตัว โหพวกแม่งมีเทอร์โบไอ้สัตว์ อ๋อ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยกูเหินข้ามรถมึงได้ไงวะเนี่ย ไปครับผม ไปแล้วครับผมตอนนี้ ออน โหรถแม่งแรงชิบหาย โอ้โหขี้โกงจริงๆเลย <laughs> โบกูไม่มีด้วยเนี่ยตอนเนี้ย มีแต่โบแบบว่ายาวๆนะครับ เราใช้ความแรงรถเราก็ได้นะครับเพราะเราอัปเกรดมาแล้วไอ้เหี้ยหลุด <laughs> โอ้โหไอ้สัตว์หลุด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 ไอ้เหี้ย โคตรจบอ่ะไอ้สัตว์จริงๆโอ้โหอะไรวะ <laughs> ไม่สนใจละไอ้เหี้ยกูกูบริการเราปล่อยไว้แม่งก่อนตรงนั้นแหละ มาว่ะมาว่ะ มาว่ะ โอเค <laughs> ไอ้เหี้ยกูได้ที่หนึ่งได้ไงวะเนี่ยนะสเต็ปมันดีกว่านี่ครับผม ฮะ ลัด เหี้ยโคตรเจ๋งไอ้สัตว์ลัดแม่งเข้าป่านะ อ่าทางนี้ผมชำนาญคล่องแคล่วว่องไวแล้วนะครับอ่า โอเค ลัดเข้าป่า <laughs> ไอสัตว์ โคตรได้ใจกูเลย เนี่ยแล้วบริการเราไปไหนวะ อ่า โอ้ที่รักอย่าจากฉันไป เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขึ้นมา เร็ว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 มา ไอ้เหี้ย มีการจอดรับบริการเราด้วยนะครับว้าวโอเค นี่โอ้ยโอ้ยเหี้ยรถไอ้เหี้ยพวกนี้คนเยอะเลย อ๋อ เนี่ยที่หนึ่ง โอ้โหโอ้โหโอ้ย ล่วงอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์ ว่าตายแน่นอนลุงแบบนี้โอ้ยังไม่ตายเว้ยมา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  เอาเร็วๆดิวะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าค่ายทหารกันนะครับผม ออน <laughs> โอ้โหรถเราแม่งโคตรเฟกเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหตอนนี้ยกล้อเลียงครับผม ไปแล้ว <laughs> เข้าค่ายทหารไปแล้วไอ้สัส โอ้โห โหไปแล้วไปแล้ว รถไถเอ้ยรถถังรออยู่ด้วยนะครับ เอาแล้ววะเอาวะเอาวะ โอ้โห เฮ้ยหลบทางโอ้โหหลบหน่อยหลบหน่อย ไอ้สัตว์โอ้โหดีจะยิงกูไหมเนี่ย โอ้รถถังเนี่ยครับ มึงมาขับสวนสนามไว้ไงวะเฮ้ย ไม่รักเราใช่ไหมเธอมีใครใช่หรือเปล่าเฮ้ยอีกล่องก็มาไว้สัตว์ โอเคเดี๋ยวเราหาทางเหินนะครับ ปรับเวลาก่อนแป๊บนึงโอเค น่าจะได้นะครับประมาณนี้โอเคไป let's go สายหมอบครับตอนนี้เอาแล้ว เอาเลยครับผม one two three on โอ้โหไอ้ ไอ้สัตว์ติด โอ้โหติดไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์เอ้ย on on โอ้โหตอนนี้เราไม่กลัวเราปิดดาวอยู่ไอ้สัตว์ on ไปครับผม อ่า เฮ้ยอย่าดูมาว่ะมาว่ะโอ้โหโอ้โห ล่วงอีกแล้วไอ้สัตว์ อะไรวะไอ้เหี้ยอ้าวตายไอ้เหี้ยตาย เอาจริงดิโอ้โหชักกระตุกเลย เออขับรถขับรถขึ้นรถกับผมนี้ไม่ปลอดภัยแน่นอน ใครยิงวะ อืมไอสัตว์ ไอสัตว์ไอสัตว์ อ้าว M M X X กูหาย M กูหายไปไหนวะเฮ้ย what the fuck อืออืม ไอ้ยอย่าขับเครื่องบินว่ะ โอ้โห โอ้โห ขับได้ส้นตีนมากครับผม โอเคอย่าขับเครื่องบินอ่ะอย่าขับอย่าขับเจ็ตอ่ะมันติด missile ด้วยวะ โอเคเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองดูนะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยอันนี้เจ็ตเลยนี่หว่าเนี่ยโอ้ไอสัตว์ แป๊บนึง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  มีตรงมีสนามขึ้นอยู่ไอสัตว์ โอ้ เอาหนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค สนามขึ้นมันอยู่ตรงไหนวะตรงนี้ปะ อ่า ต้องอ้อมไปเนี่ยครับผม เฮีย ไม่เคยขับเจ็ตด้วยใช่ไหม <laughs> กลัวไม่ระเบิดก็อะไรสักอย่าง เอ้ยมันมีแบบว่ายิงเราแน่นอนไอ้เหี้ยมาว่ะ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยยิงเราไอ้สัตว์โอ้โห โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยเอาเหรอ เอาไอ้เหี้ยพังไอ้สัตว์อะไรวะ โอ้โหจัดไปหนึ่งดอก ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูจะออกนอกค่ายได้ไงเนี่ยไอ้สัตว์ โอเคผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะวันนี้ก็ มาแต่งเป็นอ่ารถ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับก็ใครอยากให้ลงรถอะไรก็คอมเมนต์ไว้ล่างคลิปนะครับผม บ๊ายบายจุ๊บๆใครมันยิงเหี้ยอะไรกันวะ